แล้วในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ Solo Shooting EQUIPMENT Breakdown ด้วยกล้อง Sony Cinemaline กันครับ เนื้อหาในคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำงานคนเดียวครับ หรือทำงานที่มีคนจำนวนน้อยนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการ setting ตัว Equipment เนี่ยช่วยในการทำงานของเราให้เก็บ footage กลับมาตัดต่อได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุด และงานที่เป็นตัวอย่างในคลิปนี้นะครับก็คืองานจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับทำให้การเลือกอุปกรณ์กล้องต่างๆนะครับต้อง support กับการที่ต้องถ่ายแสงน้อยนั่นเองนะครับ ซึ่งในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็เลือกที่จะใช้ตัว Sony Cinemaline ก็คือตัว FX3 และตัว FX2 นั่นเองครับ เรามา EQUIPMENT Breakdown กันเลยนะครับ ว่าแต่ละกล้อง setting อะไรไว้บ้าง แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ เริ่มต้นด้วยกล้อง A นะครับ เป็น Cam A นะครับ ผมใช้กล้อง Sony FX3 นะครับ ติดอยู่กับเลนส์ 28-70 f2 นะครับ เพื่อเก็บระยะในการสนทนานั่นเองนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องตั้งนิ่ง ตั้ง static ไว้กลางตัวโรงภาพยนตร์เลยนั่นเองนะครับ แล้วผมก็ต่อ HDMI output นะครับ ส่งภาพไปที่เจ้าตัว Hollyland Pyro 5 ครับ เพื่อที่จะส่งเป็น wireless monitor นะครับ ในขณะที่ผมไม่ได้อยู่ที่กล้อง ผมก็สามารถดูได้ว่าตัวกล้องทำงานปกติอยู่หรือเปล่านะครับ รวมถึงเราสามารถ record ตัวไฟล์ proxy จากตัวกล้อง FX3 ไปได้ด้วยนะครับ เป็นไฟล์ Full HD เป็นไฟล์ขนาดเล็กครับ เวลาตัดต่อ Rough Cut ก็สามารถนำไฟล์เล็กๆเนี่ยไปตัดต่อได้ก่อนนะครับ มาดูการ setting กล้องของ FX3 กันบ้างนะครับ ว่าตอนที่ถ่ายนั้นผมใช้ setting อะไรไว้นะครับ ก็จะใช้ที่ EI mode ครับ ในค่า High EI mode นะครับ ก็คือ 12,800 แล้วก็ใช้ shutter angle 180 องศาครับ ที่ 25 fps นะครับ ไฟล์ XAVC S -I 422 10 บิต look เป็น 709 แล้วก็ white balance เป็น 4,500 เคลวิน ใช้ f2 ตลอดช่วงครับ มาดูในหมวดของการบันทึกเสียงกันบ้างครับ ในอีเวนต์ครั้งนี้นะครับเขาใช้ไมค์ของโรงภาพยนตร์นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัว control ตัว mix ทั้งหลายเนี่ยอยู่บนห้องฉายทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องทำการลิงก์เสียงจากห้องฉายเนี่ยส่งกลับมาที่ตัวกล้องชุดนี้นั่นเองนะครับ โดยใช้ตัว Wireless Sennheiser G3 นะครับลิงก์เสียงลงมาจาก mix ด้านบนนะครับ แล้วต่อเข้ากับตัว Zoom F6 เพื่อบันทึกเสียงให้เป็นดิจิตอล 32 บิต และอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำให้ผมสามารถทำงาน post production ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Dynasty TC1 Digital Time Code นั่นเองครับ หน้าที่ของเขานะครับก็คือการส่งตัว Digital Time Code นะครับเข้าไปฝังอยู่ในไฟล์ ทั้งไฟล์ภาพที่อยู่ในกล้อง FX3 และกล้อง FX2 นะครับ และอยู่ในไฟล์เสียงที่ record ด้วยเจ้าตัว Zoom F6 ตัวนี้นะครับทำให้ทุกไฟล์เนี่ยมีเวลาที่ตรงกันนั่นเองครับ เวลาไปตัดต่อก็สามารถ sync time code ได้ โดยที่ภาพและเสียงจะวิ่งไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ แล้วกล้องตัวที่ 2 ที่ผมใช้ถ่าย B-roll นะครับก็คือเซตนี้ครับ ตัวกล้องใช้ FX2 นะครับติดอยู่กับเลนส์ G Master ครับ 2470 GM2 นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว Digital Time Code นะครับ ส่งสัญญาณเข้าไปให้กล้อง FX2 เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัว FX3 ขึ้นบน Gimbal DJI RS4 Mini ที่สามารถรองรับน้ำหนักของเจ้าตัว FX2 แล้วก็ตัวเลนส์ G Master 2470 นี้ได้อย่างสบายครับ มาที่การ setting ค่ากล้องของเจ้าตัว FX2 กันบ้างนะครับ ผมถ่ายที่ 25 frame rate ใช้ Shutter Angle 180 องศาครับ EI เราใช้ทั้ง 2 EI เลยนะครับ ถ้าช่วงถ่ายกิจกรรมด้านนอกครับ ก็จะใช้ตัว EI 800 ครับ ในการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ในส่วน foyer เอยในส่วนช่วงรับบัตรตอนที่เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ แต่พอมาเข้าในโรงภาพยนตร์แล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น High EI นะครับ เจ้าตัว FX2 ก็จะมี High EI อยู่ที่ 4,000 นั่นเองครับ ไฟล์ XAVC-S-I 422 10 บิต โดยที่การถ่ายทำในโหมด EI เนี่ยก็จะถ่ายทำอยู่ใน Color Profile ที่เป็น S-Log3 .cine อยู่แล้ว แล้วตัวงานในครั้งนี้ครับ ก็ final อยู่ที่ไฟล์ 4K 422 10 บิตนะครับ ตัดต่อและ grading ในโปรแกรม DaVinci Resolve 20 Studio โดยที่ตัว Timeline Setting นะครับ เราก็จะ Setting เป็น 4K นะครับ 25 เฟรม ใช้ Color Science เป็น DaVinci YRGB Color Management นะครับ แล้วก็ Output Color Space เป็นเลข709 ซึ่งขั้นตอนในการทำสีนะครับ ผมใช้ Color Space Transform ในการ grading งานในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็คือ EQUIPMENT Breakdown ที่ผมใช้ถ่ายทำงานในครั้งนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนเผื่อเอาไปปรับใช้ในงานของตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ